สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ TRAP Channel ครับแอตโตกลับมากันอีกแล้วครับ วันนี้เราอยากจะพาไปชวนดูอะไรในอดีตกันหน่อย ซึ่ง แน่นอนครับว่าพอเป็นในอดีตปุ๊บเนี่ยเราก็ขอตีว่ามันไม่อยากให้เกินภาค G นะครับ ก็ถ้าแบบใครอยากได้แบบคอนเทนต์แบบวีอะไรด้วยอย่างเงี้ย ก็ นั่นแหละยังไม่ถึง เราทำแค่พูดถึงก่อนเพราะจริงๆ V มันไม่ได้ผ่านไปนานนะ มันผ่านแป๊บเดียวเองนะครับ ก็นั่นแหละ วันนี้เราจะมาดูพูดถึง rate พิเศษต่างๆนะครับ ใน Vanguard ของเรานี่แหละ แต่ต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะมีการตกหล่นหรือมันอาจจะมีการไม่ครบนะครับ แต่ว่าบางอย่างมันก็หารูป insert ยากนั่นแหละ ยังไงก็ไปดูกันแล้วกันว่าในแต่ละยุคเนี่ย rate จะเป็นยังไงนะ โอเค ต้องบอกกันก่อนไปดูกันว่า Vanguard เนี่ย หลายๆคนจะไม่รู้เพราะว่าซื้อเป็น complete หรืออะไรอย่างนี้ก็ตามครับ Vanguard มันจะมี rate นะ คือถ้าไม่ได้แบบเคยซื้อ CP หรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะแบบงงๆว่า rate มันคืออะไรกันแน่ หลักๆ เนี่ย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย rate ที่มันมีเป็นประจำอยู่แล้วก็คือ 1 คือ C ดูทางซ้ายล่างของกราฟเนี่ยมีเขียนอยู่ตัว C ตัว C คือ common ก็คือทั่วๆไปหาได้ง่ายนะครับ แล้วก็ต่อมาคือ1 rare เลยนะครับ1 rare คือจะหายากขึ้นมาหน่อย แล้วก็จะเป็น2 rare 3 rare อดีตถึงปัจจุบัน rarity พวกนี้ยังมีอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็อันแรกที่เป็น rate พิเศษและกันที่บอกว่าหายากๆเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนนี่คือตัวของอันนี้ครับ SP SP เนี่ยจริงๆอ่ะถ้ามองจากการ์ดเปล่าอ่ะแทบไม่รู้เรื่องเลยถ้ามองจากรูปเนี้ย มันต้องไปจับการ์ดจริงครับ เพราะว่ามันจะมีลายฟอยล์ที่สวยกว่า หรือว่าอะไรที่พิเศษกว่ากันนะ แต่ต้องบอกว่า มันต้องไปจับจริง ๆ คือมันดูในรูปแบบมันดูยากเว้ย ทีนี้เนี่ยไอตัว SP เนี่ย ถ้าเป็นบล็อกในยุคแรก ๆ ครับ จนถึงก่อนภาค G เนี่ยเขาบอกกันว่า 1บล็อกอ่ะมันจะมี triple rare แค่ 1 ใบ และ SP เนี่ยมันมีตั้งแต่ 0 ถึง 1 ใบก็คือมีตั้งแต่ออกยังไม่ออกอันนี้คือเวอร์ชันของญี่ปุ่นนะ แต่ของไทยเองอ่ะตัวของ SP หลักๆ เนี่ย ถ้าเป็นยุคก่อนที่จะมี CP ก็คือต้องไปแข่งตามงาน การ์ดฟอยล์จะกลายการ์ดฟอยล์แบบระดับสูงๆจะกลายเป็น SP หมด หรือบางตัวเขาก็ไม่ทำออกมาอย่างเช่นไอ้รูปที่เอามาให้ดูเล่นๆเนี่ยอย่างวอร์มิเลียนอย่างเงี้ยวอร์มิเลียนก็จะไม่ได้ถูกทำออกมานะครับ ไม่ถูกทำออกเป็น SP มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ แต่จะถ้าจำให้ได้แบบ ถ้าจำได้แบบนึกออกเลยอ่ะมันจะมีเกสไดยูชะที่มันมีทั้งตัวเป็นหน้ากล่องกับตัวเป็น SP มันจะเป็นฟอยล์ที่เป็นเม็ด glitter กับเป็นฟอยล์ที่เป็นปัดปาดธรรมดามั้งถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้เคยไปจับของกระแปะอยู่นะครับ แต่จริงๆต้องบอกว่าของไทยมันความต่างมันไม่ได้เยอะ ทีนี้อีกอันนึงเราไม่ได้เตรียมรูปให้ดูแต่เราขอพูดปากเปล่าแล้วกัน เพราะว่าจริงๆอ่ะ ถ้าเป็นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นอีกนานมากกว่าจะเกิดแต่ของไทยพอมันเกิดปุ๊บของไทยเขามาปรับใช้เลยก็คือตัวของ การ์ด full art คือการ์ด full art เนี่ยตอนนั้นญี่ปุ่นมันอยู่ในภาค G แบบ G ประมาณ G ไประดับหนึ่งแล้วอะแล้วเขาก็ออกการ์ดที่เป็นแบบ text rate มาก็คือไม่มีกรอบข้างล่างแล้วก็มีเทคลอยๆอยู่เลย แล้วก็ตัดพวก flavor text ทิ้งนะครับที่เขาเรียกว่าการ์ด full art นั่นแหละไอ้การ์ด full art นั่นน่ะญี่ปุ่นมันออกประมาณ G กลางๆ แต่ของไทยอ่ะตอนนั้นมันอยู่ประมาณซีซั่นที่ 3 ซึ่งตอนนั้นของไทยมีตัวของบล็อก CP แล้ว แล้วก็เขาก็เปิดจริงๆอ่ะตอนนั้นเปิด CP เพื่อเอาการ์ด SP กันนี่แหละ แต่พอมีนั้นออกปุ๊บของไทยก็ทยอยทำออกมาเรื่อยๆ แต่ว่าอันนั้นน่ะมันไม่ใช่ rate พิเศษในการสุ่ม เพราะบางทีอ่ะมันชอบเอาไปแถมกับอย่างงู้นอย่างนี้ หรือว่าเอาตัวหลาย ๆ ตัวที่มันไม่ได้แบบ full art ก็มาจับเป็นทำเป็น full art ก็มีนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าโอเค มันเข้าใจได้ถึงแบบตรงนั้น แต่สุดท้ายก็คือว่าเอาง่าย ๆ เราเลยไม่อยากเอา full art มารวมอยู่ในนี้ด้วย แต่ก็เล่าให้ฟังเป็นแบบปากเปล่าแล้วกันนะครับ มันก็คือของไทยมันเริ่มประมาณซีซั่นที่ 3 เป็นต้นไปนั่นแหละประมาณกลางๆซีซั่นถ้าจะไม่ผิด ต่อมา ที่จะมีเริ่มมี rate พิเศษก็คือบล็อกตั้งแต่บล็อก 16 17 เป็นต้นไป จะมีบล็อก 16 17 กับ EB 11 12 ที่อยู่ในภาค Legion จะมีการ์ดประเภทหนึ่งครับ ของไทยจะหาได้ใน CP ก็คือ LR LR คืออะไรเนี่ยเหรอ LR คือการ์ดที่ ต้องบอกว่ามันเป็นด้วยความ Legion มันยืนซ้ายขวาถูกไหม LR มันคือการ์ดที่มีกรอบทองโผล่ขึ้นมาครับ นี่จะเห็นว่ามันจะมีกรอบสีทองทองโผล่ขึ้นมานี้เราเอารูปมาจาก Google นะ กรอบทองโผล่ขึ้นมาแล้วเวลาเอาสองตัวมาต่อกันเนี่ย มันจะเป็นรูปที่ค่อนข้างสวย สวยเลยแหละนะครับ ก็หาได้จาก CP เท่านั้นในเวอร์ชันภาษาไทยตอนนั้นหนึ่งลังจะมีอยู่แค่สองคู่มั้ง ก็คือสมมุติว่าชุด BT 16จะเป็นถ้าจะไม่ผิดจะเป็นตัวของSeeker ของ Sing Saver Dragon และอีกอันหนึ่งมันจะเป็นตัวอะไรวะ จำไม่ได้เว้ย อีกอันนึงจำไม่ได้ว่าเป็นตัวอะไร แต่ว่านั่นแหละมันจะมีอยู่ประมาณคู่หรือสองคู่เท่านั้นในบล็อกใหญ่ๆ ถ้าเป็นแบบชุดที่ 17 อ่ะ มันจะเป็นของเป็น Vortex ตัวหนึ่ง แล้วก็จะเป็น Permanent Core ตัวหนึ่ง เออ นั่นแหละ ตัว LR เนี่ยมันจะสุ่มได้เท่านั้น ต้องบอกว่าของไทยตอนนั้นนะค่อนข้างมีราคามากนะ เพราะว่า คู่หนึ่งเนี่ย มันสตาร์ทที่ 800 ถึง 1,200 เลยนะครับ คือคุณจะเก็บ แบบอยากเก็บตัวเนี้ย คุณต้องอาจจะต้องใช้เงินถึงแบบขั้นต่ำอ่ะ อาจจะมี 4,000 เอออาจจะมี 4,000 บวกลบนะครับ ประมาณนั้น 4 คู่เฉยๆเนาะเพื่อความสวยงามของ deck ก็ถือว่าเป็น rate พิเศษแรก ๆ แล้วกันนะครับ rate พิเศษแรก ๆ อีกหนึ่งใบ ที่บอกว่า เออ ก็มีความพิเศษในแบบของมันจริง ๆ เมื่อกี้ลืม พอคือพูดถึงตัวนี้ปุ๊บนะเราก็ลืมเพราะว่าจริงๆอ่ะถ้าดูใน rate มันปกติอ่ะมันไม่ใช่ rate พิเศษอะไรแต่นั่นแหละ แต่ว่าต้องไม่พูดถึงมันก็ไม่ได้อ่ะแต่มันออกแบบพิเศษเชี่ยๆอยู่ในระดับหนึ่งก็คือเจ้านี่ จากบล็อก15ครับแล้วกูพูดข้ามไปบล็อก16 17เฉยเลยบล็อก15 ก็เป็นอีกหนึ่งใบจริงๆอ่ะอย่างที่เราบอกว่าตัวเนี้ยมันดูเป็น rate ธรรมดา แต่มันก็คือใบพิเศษ มันเป็น rate triple rare แต่เป็น rate triple rare แบบ R กลับหัวเว้ย คือปกติ triple rare มันคือ 3R แต่เนี้ยมันเอา R กลับหัวก็คือใช้ล้อกับลูกเล่นที่มันใช้คือ reverse นั่นแหละนะครับ โดยตัวเนี้ยเอาจริงๆอ่ะโอเมก้าแกรนดิออสเนี่ยมันมีความหายากถ้าเวอร์ชันภาษาไทยอ่ะ คุณอาจจะไม่ได้หายากขนาดนั้น เอาญี่ปุ่นก่อนละกัน ญี่ปุ่นเนี่ยอย่างที่รู้อ่ะ เท่าที่รู้มานะ คุณจะเล่น deck นี้ได้คุณต้องซื้อ4ลังครับ หรือว่า4 carton มันจะได้ carton ละใบ ถ้าคุณไปเปิดซองโชคดีก็คือเรื่องของคุณ แต่ถ้าคุณอยากจะเล่นมันจริง ๆ คุณอาจจะต้องลงทุนสมมุติ carton ละ 2-3 หมื่น คุณต้องซื้อ4 carton น่ะ เพื่อเอามัน4ใบนะครับเขาบอกมันอยู่ใน carton ละใบนั่นแหละนะครับ แต่ตามประสบการณ์คนที่เปิดยุคนั้นนะ คือแพงมากๆ แล้วก็ถ้าเวอร์ชันภาษาไทยเนี่ยใน CP มี1 carton ออก4ใบ ของไทยจะถูกลงหน่อยก็คือ1 carton ออก4ใบ และมันจะมีการ์ดที่เป็น full art ใบหนึ่งธรรมดา3ใบนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะในยุคนั้น แล้วก็มันจะแลกได้ตามถ้าเราซื้อกล่อง BT ธรรมดาที่เป็นกล่องแบบ complete set เนี่ย2กล่องแลกได้1ใบ เท่ากับว่าเราซื้อ BT 15-1-2 8กล่องเนี่ยเราแลกได้4ใบนะครับ มันไม่ได้เป็น rate พิเศษ แต่ความหายากของมันถือว่าพิเศษแล้วกัน เพราะจริงๆอ่ะจริงๆเราจะรวมคลิปว่า rate พิเศษ แต่เนี่ยมันจริงๆมันนับว่าเป็นแค่ Triple R เองนะครับ มันไม่ได้นับว่ามันเป็นตัวแบบ LR หรือรหัสแปลกๆเนี่ยมันไม่ใช่ มันถูกนับเป็น Triple R เราเลยลืมใส่มันนะครับ ขอย้อนกลับมานิดนึงโอเคอ่ะตัวต่อไปครับ พอขึ้นภาค G เนี่ย ก็จะมี rate พิเศษอีกตัวหนึ่งก็คือ rate อันนี้ชื่อว่า GR GR เนี่ย เอาจริงๆอ่ะ rate มันอ่ะ มันจะเท่ากับคล้ายๆโอเมก้าแกนดีออสเลย แต่การใช้งานของมันจะใช้ตัวน้อยกว่าในยุคแรกๆนะ คือมันมีใบเดียวมันก็เล่นได้ ตัว GR ตัวแรกอ่ะมันคือตัวของ Chronos Command นะครับ และหลังจากที่ภาค G ออก GBT 01 เสร็จปุ๊บแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทุกบล็อกจะมี GR หมดเลยอาจจะมี 1-2 ใบ รวมไปถึงบล็อกพิเศษที่เป็นบล็อกตระกูล FC GFC 01 02 03 04อะไรพวกเนี้ย GR จะถูกแทนที่คืออันนั้นเดี๋ยวมันจะอธิบายทีแล้วกันว่ามันจะล่นระดับลงมานิดนึงนะครับ แต่ว่าเอาง่ายๆว่า GR ออกมาตั้งแต่ภาค G ขึ้นไปจะมีหมดเลย GR เนี่ย มันจะวนๆกันออกว่า clan อะไรออกหรือว่า clan อะไรเด่นในชุดนั้นเขาก็จะให้ GR มา ซึ่งอย่างเช่น GBT 01โคนอสเพิ่ง เกลียคอนิเคิลเพิ่งออก เขาก็จะให้โคนอสมาของเกลียคอนิเคิลชุด 2 ก็จะเป็นตัวพิมาเวล่าชุด 3 ถ้าจำไม่ผิดจะมี GR ที่เป็นการ์ดธรรมดาใบหนึ่งคือตัวแฟนทอม นะครับ และอีกตัวหนึ่ง จะเป็นตัวของเมสไซยา เออนะครับ แล้วก็ชุด 4 จะเป็นของ Shadow ก็คือออร่าเกเซอร์แดมกับตัวกลับมาบนกลับมาเกียร์ครั้งที่ตัวของ Next Stage นะครับ ก็นั่นแหละคือมันจะออกวนๆไปเรื่อยๆนะ ก็ถือว่า GR เนี่ยเป็น rate ใหม่ที่ออกมาในภาค G พร้อมภาค G เลย ตอนนั้นความหายากของญี่ปุ่นน่ะต้องบอกว่าไม่รู้ว่ากี่บล็อกได้ แต่มันไม่ได้ออกทุกบล็อกแน่ๆ แต่ของไทยเนี่ย ตอนนั้นเท่าที่แอตโตจำได้ก็คือ น่าจะ carton ละ2ใบ โดยประมาณนะ carton ละ2ใบ ซึ่งไม่ได้หาง่ายแล้วก็ไม่ได้หายาก แต่ทีนี้ต้องบอกว่าสุดท้ายมันก็จะมีความหักหลังเล็กๆ ตรงที่ว่า BT ธรรมดาเนี่ย พวก BT ตัวของ 01 เนี่ย เออ มันก็ให้ทุกกล่องแหละที่ให้ Gear Chronicle มา ซึ่งแน่นอนครับ ใครที่แบบเก็บก็คืออยากเก็บหรูเฉยๆอะแต่ใครไม่ได้เก็บหรูก็คือก็หลังหักกันหนักพอสมควรสำหรับตัว GR นะครับ แต่ก็นั่นมันคือหนึ่งกิมมิคในชุดนั้นนะ ต่อมาครับผมก็จะเป็นตัวของตัวนี้ขอข้ามมาตัวนี้ก่อน มันจะเป็น SP อีกครั้งหนึ่งแต่ SP ในรอบนี้มันเกิดขึ้นกับชุดนี้ครับGCB 01ก็คือตัวของ Bermuda Triangle ที่ออกในภาค G เพราะว่ามันถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะเป็นครั้งแรกที่ออกการ์ด SP กับการ์ดธรรมดาคนละ art กันนะครับ ญี่ปุ่นจำไม่ได้นะครับ ไม่เคยเปิดเงือกญี่ปุ่น แต่ของไทยจำได้เลยว่าโอลิเวียก็คือตัวนี้นะครับ1 carton ถ้าจะเอาชุดว่ายน้ำที่เป็น SP ออกแค่ใบเดียว แล้วก็ทั้งหมดจะมีโอลิเวีย3ใบซึ่งจะเป็นธรรมดา3ใบแล้วเป็นชุดว่ายน้ำใบหนึ่งถ้าคุณอยากได้โอลิเวีย4ใบคุณอาจจะต้องซื้อยกตั้นเพื่อเอาโอลิเวีย4ใบ แล้วพวก SP เนี่ยจะเห็นว่ามันเปลี่ยนชุดเกือบทุกตัวเลยนะครับเนี่ยอย่างที่เป็นของภาค G เนี่ยลอลิสหรืออะไรเงี้ยพวกตัว PG เองน้องส้มก็จะเปลี่ยนชุดนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันนึงแล้วกันที่เป็นกิมมิคเพิ่มเข้ามาของ Vanguard เวอร์ชันภาษาไทย จริงๆของ Vanguard แล้วกันจะบอกว่าเวอร์ชันภาษาไทยไม่ถูกของ Vanguard นะครับที่เขาเพิ่ม rate พิเศษเข้ามาให้เราได้ลุ้นหรืออะไรกัน ต่อมาก็จะเป็นที่ GBT 04ครับ จริงๆ อันนี้มันเป็นเวอร์ชันอิงอะนะ มันเลยดูเยอะๆ แต่เอาง่ายๆก็คือ GBT 04เนี่ยเขาจะเพิ่ม rate อีก rate หนึ่งมา ซึ่งสูงกว่า GR นะครับ ไอ rate เนี้ยมันถูกเรียกว่า SCR SCR คืออะไรอ่ะไปดูโคนอสก็ได้ครับ คือเอาง่ายๆนะ ถ้าอธิบายกันอย่างเห็นภาพเลยนะ มันคือเอาการ์ดอะครับ การ์ด GR มาขยายรูปและใส่ตัวเทคตัวสัญลักษณ์ ตัว symbol อะไรต่างๆ เข้าไปอย่างที่เราเห็นโคนอสเนี่ยอะโคนอสอันนี้จะเป็นรูปธรรมดานี่คือ GR ใช่ไหมเนี่ยคือ SCR ก็คือซูมเข้ามาแล้วก็ติดสัญลักษณ์เขียนนู่นเขียนนี่ให้มันอย่างเงี้ยนะครับ แต่จริงๆเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยแอตโตจำได้ว่า GBT 04อ่ะมันจะมีแค่เนี่ยออกมาคู่หนึ่งและตอนนั้นเนี่ย1 carton น่ะมันจะมี GR ธรรมดาก็คือมันออก 2 แบบใช่ป่ะถ้าจำไม่ผิดนะ จะออกแบบละ 2 ใบ ซึ่ง 1 ตั้นจะมี 4 ใบ แต่ว่ามันจะไม่ซ้ำในบล็อกเดียวกันนะ แล้วก็จะมีตัว SCR เนี่ย 2 ใบ ก็คือทั้งหมดใน 12 บล็อกอ่ะจะมีการ์ดพิเศษอยู่ 6 บล็อก ไม่พิเศษ ไม่มีการ์ดพิเศษ 6 บล็อก ก็คือจะไปกาชากันเอาเองเลยว่าคุณจะได้อะไรแบบไหนคือครึ่งครึ่ง50 50 ถามว่าตอนนั้นดีไหมดีนะ เพราะว่าสุดท้ายอ่ะมันเหมือนแบบได้ครึ่งครึ่งครึ่งหนึ่งก็ได้เลยครึ่งหนึ่งก็ไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็สนุกดีในการเปิดนะครับ พวกเนี้ยจำได้ว่าใบยุคแรกๆออกมาใบ 700-800 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ยุคหลังๆอ่ะ SCR ก็ถูกลงเรื่อยๆ ต้องบอกงี้แล้วกัน เพราะว่าสุดท้ายเนี่ย อย่างที่คุณเห็นว่ามันก็จะรู้ว่าพอมันถึงชุด4เงี้ย อย่าง 2 ตัวเนี้ยมันจะเป็นข้อเปรียบเทียบได้ชัด Chronos Command กับ Next Stage อ่ะ ใครจะเล่น Chronos Command เขาก็อยากได้ Next Stage มากกว่า Next Stage ก็จะมีมูลค่ามากกว่า Chronos เนี่ยบางทีแม่งเหลือใบละ200ยังแทบไม่มีคนซื้อเลยนะครับ หรือตัวพิมาเวล่าในยุคแรกๆของภาค G อ่ะมันก็ถูกใช้น้อยมากๆอยู่ดีนะครับ หรือตัว Phantom เองก็ไม่ค่อยมีคนหยิบไปเล่นนะครับ อย่างที่บอกเนี่ยพวกตัวไหนที่ใช้เยอะ ราคาก็จะสูงราคามันเลยเหวี่ยงๆแต่จำได้ว่ายุคแรกที่มันออกเนี่ยใบแตะใบ 700-800 ได้ครับนะต่อมา ก็จะเป็นโดดไปบล็อกลัมมี่เลยครับ จริงๆ เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันจะออกเป็น GR R GR SCR GR SCR GR SCR เรื่อยๆนะครับ ตัวเนี้ย มันจะเป็น RLR ซึ่ง RLR เนี่ยมันจะเป็นตัวมันจะมีตัวธรรมดาก่อนมีตัวธรรมดาแล้วมีตัว RLR RLR มันคือตัวลายเซ็นเว้ยของญี่ปุ่นน่ะแต่ของไทยอ่ะมันถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะให้ลายเซ็นมาเหมือนกันไอตัวเนี้ยเวอร์ชันภาษาไทยอ่ะมันไม่มีบล็อกสุ่มพอมันไม่มีบล็อกสุ่มเสร็จปุ๊บอะตัวเนี้ยมันจะถูกสุ่มอยู่หลังกล่องของชุดลัมมี่นะครับชุดอะไรวะ CHB 03นะครับคือชุดลัมมี่เนี่ยมันก็จะเป็นกล่อง complete อย่างนี้แหละแล้วถ้าคุณอยากได้ RLR คุณต้องไปสุ่มก็ซื้อลังหนึ่งถ้าจำไม่ผิดลังหนึ่งจะออก4ใบแต่ว่ามันจะแบ่งเป็นแกนบู2ใบ Pale Moon 2ใบนะครับก็จากที่มีสถิติที่มีคนเปิดแล้วก็มาเล่าให้ฟังว่ามันจะมาออกประมาณอย่างนี้นะซึ่งก็ ถือว่าเป็นอันนึงที่ มองว่าก็เป็น rate พิเศษแต่ของไทยของญี่ปุ่นอ่ะมันหายากนะแต่ของไทยเองอ่ะมันดูไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้นและจริงๆอ่ะ มันกระจายหนักพอสมควรชุดนี้เพราะว่ามันมี SCR ที่แม่งก็อยู่หลังกล่องอีกมีนู่นมีนี่มีนั่นอีกนะครับกล่องไอ้ตัวเนี้ยชุดเนี้ยเปิดหาของยากพอสมควรและอย่างหนึ่งคือไม่รู้จะซื้อมากกว่า4กล่องไปทำมะเขือยาวอะไรด้วยนะครับต่อมากระโดดไปที่ชุด13เลยครับเป็นครั้งแรกที่มี rate สูงกับ GR โผล่ขึ้นมาอีกนั่นคือ ZR นะครับ ZR คือเซลอสนั่นเองจะบอกว่าอารมณ์เหมือน GR ก็ถูกนะครับนะแต่ตอนนั้นเนี่ยแอตโตไม่ได้เปิดเป็นคาร์ตันและแอตโตพวก ZR เนี่ยแอตโตน่าจะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็คือจะให้4จะให้แค่2ใบมั้งแต่ถ้า เปิดจาก CP อ่ะมันจะสุ่ม2ใบแบบละใบจากใน1 carton แล้วก็จะมีเป็นแบบพิเศษก็คือจะมีตัวหนังสือมีอะไรติดมาด้วย แล้วก็จะมีสุ่มหลัง BT ธรรมดา ซึ่งแบบสุ่มหลัง BT อ่ะจะไม่มีตัวหนังสือไม่มีอะไรจะเตียนๆแต่ว่าก็ถือว่ามันสุ่มมาหลังกล่องอ่ะมันก็ไม่ได้หายากมันก็ไม่ได้หาง่ายอะไรขนาดนั้น ก็จำได้ว่า หนึ่งมันต้องซื้อ1ลังอ่ะ1ลังน่าจะออกมาอย่างละแค่ 2-3 ใบเองมั้งนะครับแบบละแค่ 2-3 ใบเองก็คือค่อนข้างมีราคา แอตโตจำตอน CP ไม่ได้นะ CP น่าจะแตะกัน 800 ถึง 1,000ได้ แต่ถ้าตอน BT อ่ะมันก็แตะหลัก 300 up ต่อใบอยู่ดีนะครับถึงบอกว่า clan นึงอาจจะใช้ 1-2 ใบก็ตาม แต่ว่า มันก็ถือว่าหายากอยู่ดีครับ แล้วก็สุดท้าย ยังสุดท้ายยังไม่สุดท้ายนะครับ อันนี้เปิดมา สุดท้ายอันนี้สิ นะครับ สุดท้ายเนี่ยก็คือ rate ตัว ZR เหมือนกันแต่ออกมาในชุดสุดท้ายก็คือ GBT 14 นะเป็นตัวของเซลอสนะครับเป็นตัวของกีเซ่นะครับกีเซ่เป็น double face card ใบแรกก็คือการ์ด2ด้านนั่นแหละ ซึ่งมันจะเป็นตัวนีออนมันก่อนแล้วก็ ขยายขึ้นมาเป็นตัวกีเซ่เต็มตัว ตัวของกีเซ่เนี่ยมัน เป็น rate พิเศษที่ออกใน CP แล้วก็รอสุ่มหลังกล่องเหมือนกันจำได้ค่อนข้างมีราคาครับใบหนึ่งก็ 300-400 up นะครับราคาบางร้านอาจจะ500ก็มี มันไม่ได้ถือว่าเป็นตัวหาง่ายครับใน CP ก็หายากระดับหนึ่งแล้วก็ถามว่ามีคนสนใจเล่นไหมแน่นอนครับ last boss ขนาดนี้มันมีคนสนใจเล่นแน่ๆอยู่แล้วแหละนะครับก็ทั้งหมดเนี้ยมันจะเป็น rate พิเศษนะครับที่เคยออกมาใน Vanguard เวอร์ชัน ของเวอร์ชันทั้งไทยทั้งญี่ปุ่นใกล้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 เคียงกัน ทีนี้ขอกลับมาพูดตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะถามเดี๋ยวเราพูดไม่เคลียร์ก็คือนอกจากที่ว่า rate อ่ะมันจะมี common rare double rare triple rare แล้วไอชุด ที่เป็นตระกูล GFC เนี่ยนะครับภาค G นะที่เป็นชุด FC ขึ้นไปเนี่ย มันจะไม่มี common กับหัว rare เว้ย มันจะเริ่มที่ระดับ double rare triple rare GR มันก็กลายเป็นว่ามีแค่ 3 ระดับอ่ะมันเหมือนล่นลงมาแหละ แต่เขาทำให้ดูคือแบบจะไปเขียนว่า common หัว rare double rare มันไม่เท่ไง มันเลยขึ้นที่ double rare triple rare แล้วก็เป็น GR เลย ชุดพวกนั้นน่ะไอชุด CP พวกนั้นจะมี GR ประมาณบล็อกละ 8 แบบ เยอะมาก แล้วก็เมื่อก่อนมันจะเป็นซองสุ่มด้วยซ้ำเป็นซองสุ่มเนี่ย หนึ่ง carton บางใบออกไม่ครบ มันจะออกตัว GR จะบอกออกแค่บล็อกละประมาณ4-5ใบ แค่นั้นเลย แล้วมันจะออกซ้ำๆวนๆซ้ำๆวนๆกันก็คือไปสุ่มกันแบบชิบหายวายป่วกอยู่ตอนนั้นนะครับ แล้วก็จะมีที่เกินๆก็คือ double rare กับ triple rare มีเต็มไปหมดแต่ว่าระดับของ GR ขึ้นไปที่มันต้องใช้ใบซ้ำๆคือมันจะมีอยู่ยุคนึงอ่ะ GR มันถูกบ่นมากๆเว้ยว่า มึงทำออกมาเป็น GR แต่ทำไมมึงต้องหงายตัวเองด้วยวะ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง เราเข้าใจนะว่าถ้ามันเป็นซองสุ่มอ่ะแม่งก็หายากอยู่แล้วอ่ะพอแม่งหายากอยู่แล้วอ่ะแล้วแม่งต้องมานั่งหงายตัวเองอย่างเงี้ยแม่งก็เลยแบบหลังๆอ่ะ พอเลยช่วงกลางๆไปหน่อยอ่ะเขาก็จะทำ GR ที่ไม่จำเป็นต้องหงายตัวเองขึ้นมาแล้วแบบ GR หงายใครก็ได้นะครับลองไปสังเกตเทคดูก็ได้ครับเพราะว่ามันมีคน complain เรื่อง GR ใช้งานยากแบบหาซื้อก็ยากอยู่แล้วยังเสือกจะแบบอะไรอย่างนี้เข้ามาอีกนะครับประมาณนี้ผมใครเคยเก็บแบบไหนใครเคยสะสมแบบไหนก็คอมเมนต์คุยกันสำหรับแอตโตเนี่ยเคยเก็บมาทุกแบบแล้วครับแล้วก็ตอนนี้ก็เอาไปทำเป็น ค่าข้าวหมดแล้วนะประมาณนี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ